สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวเกาะมิสเตอร์วิลเลียม say hello
Hello, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากับน้องเตยด้วยค่ะเนี่ย <laughs> คนสวย จะพาคนสวยไปเที่ยวเกาะค่ะ นี่กำลังจะขับรถไปเกาะนะคะ You you uh you uh the the water not come in ฮะ
Uh, I will be watching it. It, it will,
You must you must watching on the time.
but yeah, because it is not. Um,
Sure, they're not long way out.
yeah, no.
I เกาะแรก ทางโน้นก็เป็น winery นะคะ winery นี่ก็มิสเตอร์วิลเลียมดูใกล้ๆ
Yeah, these people walk over here though.
Yeah, I see the people people walk. เห็นไหมมันก็ไม่ต้องเดินนะนี่ไงไอ้ป่าหน่อไม้น้องเตย ที่พี่มาเอา อ๋อ somebody here.
Yes, they walk over.
This อ๋อมีแกะด้วย You must lock the your car.
Yeah, we'll lock it.
โอเค เราไปเก็บแพกัน มันเข้าได้ทีละคน นี่ดูแกะ แกะเยอะแยะเลย วันนี้เขามาปล่อยแกะที่นี่อุ๊ระวังเหยียบขี้แกะนะน้อง <laughs> ทางนี้ก็มี ระวังเหยียบขี้แกะนะ เอ่อ ขึ้น ขึ้นไปแค่ขึ้นไปยืนตรงนั้นนะ มันจะมองลงไปข้างล่าง มันจะเห็น เอ่อ winery ถ้ามีเวลานะ วันหลัง วันหลังก็มาก็ได้ วันหลังมาเดี๋ยวมา ถ้ามีเวลาจะพาไปเดิน วันนี้เวลาไม่ไม่เยอะ มาเก็บแพก่อน นี่ แกะน่ารักน่ารัก แม่แกะ แม่แกะ เบ้ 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 ป่าหน่อไม้ ไม่รู้มีหน่อไม้หรือเปล่า แต่วันนี้ไม่มาเอาหน่อไม้หรอก จะมาเอาพัม ดูมิสเตอร์วิลเลียมถือที่ ที่ ถือที่ ที่อ่า ที่อ่าสอยพัม เอ้ย สอย ไอ้นี่ เห็นไหมมันก็ได้เดินผ่าแดดมานิดเดียว คุณวิลเลียม เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เออแกะไม่กัด Honey, have bamboo too. I see many bamboo over there.
I, I will go and look.
Eh, no no not not get bamboo today. Go very quick.
No, I know, but I'm gonna look.
Go very quick.
Why?
You say you don't have much time. Not much time.
You have plenty of time. Not worry.
โอเคนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะพามาชมลูกพลัม ดกมาก ดูสิคะ เอ้ยไม่ใช่ลูกพลัม ลูกแพร ดูสิคะ
They're not ready yet.
วู้
They're very hard.
วู้อุ๊ยตาย ดูลูกแพร You see, have many. I think have someone come to get it already.
They're too hard.
It's too hard, but I eat it. Oh, it's okay.
Yeah, well, come and get them off the tree.
Uh, somebody they come to get already. I come last time, they big, they have much more than this. ดูลูกแพรสิ เยอะมาก เห็นหรือยังน้องเตย อืม ต้องเลือกเอา Some ripe, some not ripe, honey. You should see that
Yeah, but they're better on the other tree are better, I think.
that way.
But they're a different pear.
อืม different pear.
These do not go brown.
ดูโน่นต้นสูงๆต้นใหญ่ๆนั่นดูสิ โอเคนะคะ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ